เสร็จแล้วอุ้ยหอมหอมหน้าตากับตาแซ่บตาแซ่บถ้าเป็นคนอีสานเท่านั้นถึงจะเข้าใจว่ามันเป็นตาแซ่บซ้ำใดนะคะ อยากให้ทุกคนได้กิน บอกเลขแม่บ่ถูก บ่ต้องกินเงียเลย แม่จะบ่ให้อาหารเม็ดบ่ให้อาหารเม็ดบ่ให้อาหารเม็ดบ่ต้องกินยา บ่ต้องกิน ลง ลง บ่ต้องกินอาหารเม็ดเลย <laughs> ซื้อเลขกับบ่ถูก ซุยไปซุยมา ออกมาได้จังใด แปดสามห้าห้าสามแปดโอกได้จังใดตูเก่าทั้งหน้าทั้งหลัง สวัสดีค่ะตอนเย็นๆ ทุกคนไม่ต้องตกใจเพราะว่าอันนี้มันเป็นหน้าสด หน้าสดที่ไม่มีแป้ง ไม่มีคิ้ว อันนี้ก็คือหน่อไม้ เลขบ่ถูก เขาก็เฮ็ดน้องกินอย่างอื่น เนี่ยเราต้องแปรรูป ก็จะถึงสิ้นเดือน เงินยังบ่ออกนะคะ วิธีทำก็แสนจะง่ายมากแล้วก็แซ่บพร้อม เราต้องล้างคราบเหลืองๆมันออก เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้หนึ่งมันเป็นหน่อไม้ปี๊บนะคะ มันจะแซ่บกว่าหน่อไม้ปี๊บเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้แบบว่า มันเอาไปหนึ่งแล้วก็เป็นหน่อจดบ้านเฮา นี่ไม่ได้ซื้อนะคะภูมิปัญญาชาวบ้าน น้องชายเป็นคนทำมาให้ ค่ะ พอเขาล้างเสร็จแล้วเขาก็เอาไปทุบ บางคนจะตำก็ได้ ทุบก็ได้ ทุบเอ่อเปเป เปก็คือ เอ่อเมื่อใส่ซับไทยไว้ข้างล่างนี้นะคะ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็คือที่มุ่ยออกแรงใช้พลังทุบเฮาก็เอามาขั่วก่อน บางคนเพิ่นกะบ่ขั่วกะแกงเลยก็ได้ แต่ว่ามุ่ยต้องขั่วก่อนเพราะว่าหน่อไม้ถึงเพิ่นสินึ่งมาแต่มามันก็ยังมีความขมอยู่เฮาก็เอามาขั่วซะก่อนนะคะ เอามาขั่วซะก่อนใส่น้ำนิดนึง ขั่วซะก่อนเพราะน้ำมันแห้งแล้วนะจ๊ะให้มันอ่อนๆอ่อนๆ สำหรับเครื่องเคียงลงทุนไปกี่บาท อันนี้สิบบาท อันนี้สิบบาท นี่ยี่สิบบาท นี่สิบบาท ก็เป็นสามสิบบาท สามสิบบาท เอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้สามสิบสี่สิบห้าสิบ เบิ่งดูล่ะ ถ้าในเถาได้นี่ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทสำหรับเครื่องเคียงเฮาก็กินได้ทั้งตอนตอนแรกนี่เรากลับมาอื่นเช้าเพอๆถึงถึงตอนเที่ยงเราก็ยังกินได้ถ้าบ่เบื่อก่อนค่ะ แต่ส่วนมากมันจะเบื่อก่อน ขั่วไปแน่แล้วก็ใส่น้ำยานางนะจ๊ะ ใส่น้ำยานางนี่น้ำยานางเป็นน้ำยานางที่มุ่ยซื้อเอา แต่ถ้าเฮาคั้นเองกินจะเป็นแบบนึง แต่ถ้าเฮาซื้อ สีและกินก็จะเป็นอีกแบบนึง กลิ่นหอมออกไปทะลุจอเลยใช่ไหมคะ เออ <laughs> พอมือขี้ขาดเนาะ ใส่น้ำหลายแน่เพื่อเฮาสิได้ใส่ผัก ใส่พริก ใส่พริกหลายๆแน่เนาะมันมากิน เผ็ดๆสิได้ออกคอนคอวับๆใส่ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ใส่ลงไปเลยห้าเฮ็ดกินเอง ใส่ใส่ลงไปเลย ปลาแดกไม่ต้องผ่า ให้หม้อเดือด ใส่ลงไปเลยเราทำกินเอง กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน เพราะถ้าเราไม่กินเราก็ไม่มีอะไรกินนะคะ กินเอง เอ่อใส่ลงไปเลย เออใส่ลงไป อยากอยากกินเผ็ดๆกับใส่ลงไปอ่อนเข้าวาบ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  <laughs> ใส่ผัก ผักพวกนี้ก็คือผัก มันน่าสุกแล้วจ้ะ เอามาใส่หน่อยๆพอให้มันมีสีสัน ปิดไว้สักนิด แล้วเราค่อยมาชิม แซ่บแล้วพร้อมกิน อร่อยมากๆ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผัก อีตู ผักขา อุ้ย หอมทะลุจอ เสร็จแล้วอุ้ยหอมหอม หน้าตากะตาแซ่บตาแซ่บถ้าเป็นคนอีสานเท่านั้นถึงจะเข้าใจว่ามันเป็นตาแซ่บซ้ำใดนะคะ อยากให้ทุกคนได้กิน <laughs> เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้มุ่ยคือมันทำง่ายมากเฮ็ดแป๊บเดียว ใส่ๆลงไปปรุงรสที่เราชอบ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากกินอยากสัมผัสอาหารอีสานบ้านๆของเฮาเนาะก็ต้องแบบนี้แบบหอมมีผักกะแยงผักกะแยงอยู่ทั้งนอก แต่ว่ามุ่ยบ่ใส่เพราะว่า มันบ่ค่อยมักผักกะแยงปานใดนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกิน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเสนออาหารอีสานบ้านๆแบบว่า ช่วงเงินทันได้ออก เออค่ะละถ้าก็กินทรัพยากรที่มีในตู้เย็นไปก่อนนะคะ ลงทุน ลงทุนแบบประมาณว่าห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบาทห้องกินได้ประมาณสามข่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ผู้ใดบ่ถืกหวยก็บ่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่างวดหน้าก็มีมุ่ยกับบ่ถืกคือกัน ปีที่แล้วมุ่ยกับบ่ถืกมุ่ยบ่เคยถืกเลย แต่มุ่ยก็ซื้อคือเก่า จ้า บ๊ายบาย ลากันไปก่อนนะคะ